สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับนี่เราก็จะมา Reaction Tokyo Revengers ใน EP ที่ 24 เนาะซึ่ง EP นี้เป็นตอนจบของซีซั่นนี้แล้วเนาะ โอเคถ้าเกิดเราดู EP นี้จบแล้วเดี๋ยวเราจะไปให้คะแนนท้ายคลิปกันนะสำหรับเรื่องนี้นะ โอเคครับ ซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนั้น มันไม่ค่อยมีอะไรมากนะทาเคมิจิไปเที่ยวบ้านดาเคนแล้วก็ไปเงี้ยแล้วก็ได้เสื้อแก๊งใหม่ทาเคมิจิได้เสื้อแก๊งสักทีแล้วก็ มีการประชุมกันใช่ไหม ซึ่งอยู่กับไอฮัมมาด้วยไมกี้มากับฮัมมาแล้วก็จิฟูยุใช่ไหม ซึ่งก็ไม่รู้นะว่ามันจะคุยเรื่องอะไรกันอ่ะ แต่น่าจะเป็นเรื่องสำคัญนั่นแหละ โอเคก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปโอเคครับงั้นเราไปเริ่มคลิปเลยนะครับผม
血のハロウィン。バルハラ約300対東卍約150。お前ら一人一人の頑張りで勝利をつかみ取った。負けたバルハラの副総長ハンマ修二から挨拶がある。
ฮะ คือยังไงเป็นประเพณีหรือว่า <coughs> ยังไง ดูแต่ละคนหน้าไม่พอใจเลย
バルハラにはずっとだからこの戦いに負けて東卍の下につくことにした。
ฮะ นี่เป็นแผนของคิสกิหรือเปล่าวะ
つまり東卍が450人に。
โหจำนวนเพิ่มขึ้นเยอะเลย โอเค แต่พวกนี้แม่งเหมือนจะดีใจกันจำนวนเพิ่มใช่ไหมแต่แบบ ผมว่าต้องเป็นแผนของคิสกิว่ะ
せっかくマイキー君はカストラ君を殺さずに済んだのに。
ใช่
俺とマイキーをつないでくれたやつがいる。
คิสกิแน่เลย
この話が成立した。
คิสกิแน่เลย
キサキ哲太。
กูว่าแล้ว แผนคิสกิแน่เลย แม่งไอเหลี่ยมไอเวน แผนไปถึงไหนวะเนี่ย โหได้หน้าได้ตาแล้วคิสกิอะ แม่งแผนคิสกิอีกแน่เลยเพราะว่า รอบที่แล้วแผนคือถ้าเกิด ไม่ว่ายังไงนะไม่ว่าแพ้หรือชนะ ก็จะได้เท่ากับช่วยไมกี้ใช่ไหมแต่ผมไม่ใช่แค่ช่วยไมกี้ว่ะเอาแบบเชื่อมสัมพันธ์นี่โอ้โหแม่งจะเอาหน้าตาถึงไหนวะคิสกิ ตอนที่24คนขี้แย เอา โอ้
で守ったのに東卍がキサキに乗っ取られちまう。また失敗かよ。
ใจเย็นเพื่อน
もう一つある。
ฮะ อีกหนึ่งเรื่อง
血のハロウィンで得たものもあれば、一番隊隊長バジケイスケが死んだ。
อ๋อฮะ คุยเรื่องบาจิตายเหรอ
東卍をやめようと思っていた俺を総長はこう言って引き止めた。一番隊の灯火をお前が消すのか。
อ๋อ
してたどり着いた。
ข้อสรุปคือ
てめえのついていきたいやつはてめえが指名する。
อ๋อ
花垣武道、俺はお前に一番隊隊長を
ฮะ ฮะ
する。
ฮะ ฮะ
花垣って花垣。
ฮะ ทาเคมิจิเหรอ เป็นหัวหน้าหน่วยเหรอ
マジさんがお前に託し、総長と俺が決めたことだ。
โอ้ ปจิเอ้ยไอ้ไม่ใช่ ไอ้ <laughs> พูดชื่อไม่ถูกคนน่ะทาเคมิจิได้เป็นหัวหน้าหน่วยหนึ่งเหรอ
花垣武道、顔を上げてみんなに挨拶しろ。
君なら姉さんを救える。
เออคือภารกิจตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมคือแบบต้องมาเป็นตัวท็อปของที่เนี่ย
俺が東卍のトップになる。
ใช่ใช่เนี่ยแผน
託す。
大事な人にまで死んでほしくないの。
まだ東卍を変えられる。
เออ
よろしくお願いします。
แต่ปัญหาคือจะมีใคร ตามมันหรือเปล่า
ああ、刺繍入れ直しだよ。
顔を上げすぎだ、バカ。
ไม่แล้วจะมีใครตามทาเคมิจิไหมเนี่ยมันนี่สภาพหัวหน้าอย่างเงี้ย
ナオト、
กลับไปดูอนาคตเนาะสวย
やれることがあるはず。
ฮิน่าจะเริ่มสงสัยว่าทำไมทาเคมิจิต้องมาจับมือน้องกูทุกวันอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ทุกวันเนี่ยนานๆทีมาจับมืออย่างเงี้ย หืม
2017年戻ってきた。
ทำไมกลับมาที่ร้านหนังสือเปล่าดูข้างหลังดิ
お待たせしてすみません。
え？
お探しの商品、こちらの店舗じゃ取り扱ってないみたいなんですよ。
ฮะเฮ้ย
あれ？なんだこの時計。
เฮ้ยทำไมใส่แบบเหมือนของแบรนด์เนมวะ
高級そうなバッグ。あ、なんだこの髪型。
<laughs> เฮ้ยทาเคมิจิทรงอะไรวะเนี่ย
あ。
โอ้โห
お前ほんとこのレンタル屋好きな。
ใครวะเนี่ย
誰？
行くぞ。
ใครวะ อักคุงหรือเปล่า ฮะทำไมทาเคมิจิมันดูรวยอย่างวะอนาคตตอนเนี้ย ยังงงอยู่ตอนเนี้ย
言われるがままに乗っちまったけど。これからどこに？
はあ？何言ってんの？お前んちだろ。
อ๋อฮะ
俺んち？
タバコを吸っていいっすか？
ダメだっつってんだろ。
そうだ、直人に電話。登録されてない。
ไม่มีเบอร์นาโอโตะเหรอ
何ぼーっとしてんだよ。着いたぞ。
โอเค ไอ้นี่ไข่วะเนี่ยยังงงเลยอาคุงหรือเปล่าวะเนี่ย
なんだなんだ。
遅かったな、竹道。
また俺の知らないおっかねえのがいっぱい。でもこの二人、なんか見たこと。
ไอ้อีกเนี่ย
山岸、おめえがちゃんとしろや。
あ、山岸？こいつがあの山岸？
ฮะ
うっせえな。
อ๋อ
誠に拓也
โห เฮ้ยแม่งทรงมันดูเถื่อนจังวะพวกนี้
メンバーだ。
ナンバー2が待ちくたびれてんぞ、ボス。
บอส
これが
โอ้
俺んち。
เฮ้ยไม่น่ากลัวแอบน่ากลัวหน่อยนะ
千冬、よかった千冬。俺何が何だかわからなくて。
おいおい相棒、お前以外誰がいるよ。東京卍会最高幹部、穴垣武道。
ฮะ ผู้นำสูงสุดเหรอ
東卍の幹部になってる。
ใช่เหรอวะแล้วไมกี้ล่ะดาเคนล่ะ
誰だよ、クラゲ頼んだやつよ。
麻婆辛山椒入れすぎだろ。
นั่งกินโต๊ะจีนเฉยเลยพวกนี้
信じらんねえ。本当に俺東卍の幹部なんだ。直人の連絡先がねえんだよ。
それではとりあえず今年の上納金について。
それよりチャーハンまだかっつってんだよ、バカ野郎。それにまだ来てないやつもいるだろうが。
อ้าว
パーチン君
ปลาจีนเหรอ
は確か5番隊の。
หน่วยที่ห้า
来てねえやつってのは三ツ矢のことか。
それよりチャーハンは米ねえと食進まねえぞこれ。
เอา
アホか、チャーハンは最後だ。
<laughs> อันนี้คนที่ชอบยิ้มยิ้มใช่ไหม
4番隊隊長だ。
パチンの脳みそは空気でできてんだバカ野郎。
ทำไมดูภูมิใจจังวะเรื่องเนี้ย
12年経ってもみんな東卍にいるんだ。
子さんはよ。
ใครอีกเนี่ย
古参だ。てめえいい気になってんじゃねえぞ芝。
ชิบะ
黙れ。イヌピーはっきり言い過ぎ。
ใครอีกวะเนี่ยพวกนี้แม่ง ใช่ใช่ใครกัน
ブラックドラゴン組が。
ブラックドラゴン。
อ๋อแบล็กดากอนมันเคยได้ยินจากไมกี้หรือเปล่า
えら子さんは何かあるとすぐマイキーだな。
ฮะ
金魚の糞が。
โห เอ้ยหัวเสียแล้วไอ้ปลา
ここはガキの遊び場か。
อันนี้ฮัมมะเหรอ
ハンマ修二。
今日の定例会で話したかったのは上納金のことじゃねえ。この中にユダがいる。
หนอนบ่อนไส้เหรอ
いるわけねえだろうが、腐っても仲間だぞ。
バカか。誰も歌ってねえならなんで同じ日にガサが入るんだよ。
ทำไมดูวุ่นวายอย่างว่าอนาคตตอนเนี้ย
あ、キ
คิซากิเหรอ
そんなにかしこまるなよ、みんな。
え、これがキサキ？なんか別人みたいに見えるんですけど。
タケミチ、千冬、ちょっと時間をくれないか。
โอเคได้แต่เอ้ยเน็ตกระตุกแล้วทำไมเป็นอย่างนี้วะ
はい。
ま、座れよ。
あ、はい。
มันเรียกคุยกับคิมิจิและจิฟุยุเรื่องอะไรวะ
木崎哲太、現東京卍会最重要人物の一人にして総長代理。
อืม ใช่
警察が総力を挙げてもその尻尾さえつかめない男。こいつが本当にあの木崎なのか。
ไม่อาจจะเล่นละครก็ได้นะ
はあ。
今でもあの時の仲間とこうやってつるんでられるなんて思ってもみなかった。
อือฮึ
意外なこと言ってるか？
いやいや。
เฮ้ยทำไมมันเรื่องแบบเริ่มทิ้งเครดิตวะหรือว่าใกล้จบแล้ววะ
12年前の今くらいの季節だったな。バジが死んだのは。
ไอ้นี่ก็รู้ว่าจิฟุยุไม่ชอบก็ยังจะพูดอีก
血のハロウィンは俺が仕組んだんだ。
เอ้าอยู่มาสารภาพเฉยเลยนี่
もちろん知ってる。知ってるけど。
バルハラという組織を作った。そしてそれを東卍にぶつけた。
โหแม่งน้ำแข็งอย่างสวยไม่ใช่ประเด็น
称賛される功績が欲しかった。俺が抗争を収めればみんなが俺にひれ伏す。必死だった。バジが死ぬとは
เหตุผลแค่นี้เหรอวะ
思わなかった。
ไอ้จิฟุยุแม่งของขึ้นแน่ จิฟุยุแม่งโกรธแน่เลย
すまなかった。ずっとこうして謝りたかった。
あの時のこと、後悔してるんですか？
忘れた日はなかったよ。
ทำไมถึงลืมถึงยิ้มอย่างนั้นล่ะ
今日だけは一杯付き合えよ。
はい。
มันวางยาพิษด้วยหรือเปล่าวะ แม่งน่ากลัวจัดเลย จิฟุยุแม่งน่าจะแค้นสุดแล้ว
ビールないっすかね。高い酒飲み慣れなくて。
おいおい、東卍の幹部がそれじゃ困るぜ。
そっか。
เฮ้ยเหมือนจะเป็นการวางแผนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอ่ะ
これってめっちゃいい未来なんじゃねえの？
ไม่น่าจะดีนะ
最後に一ついいか。
え？
バジが死ぬとは思わなかったって言ったけどよ。あれ、嘘だ。
ฮะไอ้นี่แม่ง มันจะปั่นหัวคนอื่นเล่นอีกแล้วหรือว่าไง
そして今からその続きを始める。
ไอ้นี่แม่งมันชั่วเฮ้ย ฮะเป็นยาสลบเหรอหรือว่าไงในเหล้าเมื่อกี้
え、なんだこれ、どうなってんだ。
タケミチ。千冬、
ฮะเจฟุยุ
お前どうしたんだよ、その怪我。
ずいぶんと寝たな、花垣。
キサキ、薬を盛られたのか。
ว่าแล้วว่าแล้วไอ้เหมือนตั้งใจให้ดื่มอ่ะ
バジケイスケのリベンジか。
え？
โอ้
やめろ、キサキ。
いい加減口割れや。ユダはてめえらだろ。
โห
たくよ。
มันไส้เหรอคือจิฟุยุเหรอ อยู่เวน
違う、あれは警察の暴走だ。俺の目的はてめえを東卍から追い出すことだけだ。今の東卍は腐ってる。
เออดู
俺はそれを変えてえだけだ。てめえの言う通り、ユダは俺だ。
อ่ะฮะ
タケミッチは関係ねえ。
関係ねえかどうか、
ปืนเหรอ
それはお前が思うことだ。なあ。
ยิงกันเลยเหรอ โอ้
タケミッチは関係ねえって言ってんだろ。そいつは何も知らねえんだよ。
โอ้ทะลุเลยว่ะ โดนแน่
さて、言い残したことはあるか。
ไอ้ฮิซากิทำแน่มัน ชั่ว
タケミチ！聞け、タケミッチ。最後の言葉だ。マイキー君は姿を消して、
ฮะ
ドラケン君は死刑。
ดาแค่ยังเป็นอยู่เหรอ
俺らは間違いもいっぱい犯した。でも根っこは変わんねえはずだ。バジさんの思いを、東卍を、頼むぞ、相棒。
อือไอเวนคิสกิ
お前もすぐに行かせてやる。
ไอ้นี่มันจะคิดจะขึ้นเป็นผู้นำคนเดียวเลยเหรอ
なんだお前は。
ฮะ
そんなもんなのか。
ฮะก็มันโดนมัดใจทำยังไงล่ะ แม่งแน่จริงก็เปิดถอดแล้วใส่เดี่ยวทาเคมิจิเลยตอนนี้ทาเคมิจิไม่เจ็บอะเออ
じゃあな、
ร้องไห้ด้วยเหรอ
俺のヒーロー。
ฮีโร่ของฉันฮะ ฮะ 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 มันจบไปแล้ววะแป๊บนึงขอเวลาแป๊บนึงเดี๋ยวขอไปเช็คดูหน่อยว่าจบจริงหรือเปล่า ฮะสรุปคือจบจริงเลยแบบจบไปเลยไม่มี end credit อะไรสักหน่อยเหรอวะ เรื่องนี้ยังไม่จบ <laughs> มันยังไม่จบแน่นอน ไม่มีทางที่มันจะจบอย่างนี้ไว้ผมว่า แล้วเขาจะมาต่อในซีซั่น2แบบต่อจากตรงนี้เหรอแต่มันทำให้คนดูค้างนะเว้ยอย่างเงี้ย อีกสักนิดก็ยังดีเนาะแบบ โอเค EP นี้ก็โหใช้ได้เลยจริงๆ คือมันทำทาเคมิจิเป็นหัวหน้าหน่วยหนึ่งแล้วก็ กลับไปอนาคตทันทีเลยนะทาเคมิจิแม่งไปเช็คอนาคตเลยแบบ ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วทาเคมิจิก็กลายเป็นผู้นำสูงสุดของตัวมันแล้วก็ คิสกิเหมือนจะเป็นตัวแทนผู้นำอะไรประมาณนี้ปะใช่ไหม ถ้าตามที่ผมเข้าใจนะแล้วก็นั่นแหละเหมือนจะคุยชวนคุยกันกินเหล้ากันอะไรเงี้ย จิฟุยุก็น่าจะเป็นแบบบริการของทาเคมิจิเงี้ยว่าแบบคู่หูเป็นบริการอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็คนที่เป็นหนอนบอนไส้คือจิฟุยุเนี่ยเพราะจ้องจะเล่นงานคิสกิให้มันออก จากโตมันไปอย่างนี้ใช่ไหม ดาเคนก็ติดคุกเหมือนเดิมไปนักโทษประหารเหมือนเดิม แล้วก็ไมกี้ก็หายสาบสูญไปอย่างนี้เหรอ จะเป็นเกี่ยวกับคิสกิแผนมันสูงอะไอเวนเนี่ยเห็นก็รู้ว่าตอนเมื่อกี้ เชื่อไหมตั้งแต่มันจะลิ้นเล่าแล้ว ไม่น่าดื่มนะทางคิมิจิพวกจิฟุยุแต่ถ้าไม่ดื่มมันจะเป็นการเสียน้ำใจเป็นเสียมารยาทอะไรอีกที่มันจะทำให้แบบเป็นบาดหมางกันทีหลังเนี่ยไอคิสกิแม่งมันรู้หมดอ่ะมันเลยแบบตั้งใจอย่างนั้นอ่ะ ถ้ามันบิ้วขอโทษแล้วก็ดื่มเพื่อที่จะ คิสกิ โอเค เรื่องนี้ก็ถือว่าสนุกนะสนุกเนื้อเรื่องโคตรเข้มข้นเลยผมบอกแค่นะ ไม่นึกเลยว่าการที่แบบเป็นนักเลงแล้วก็มีการย้อนเวลานู่นนี่นั่นมันจะทำให้แบบแม่งสนุกได้ขนาดนี้นะผมพูดตามตรงนะ สำหรับเรื่องนี้เต็ม10ผมให้เท่าไหร่ผมให้ 8.25 มันยังไปได้กว่านี้แต่แล้วก็ถือว่าสนุกนะมันดูได้เรื่อยๆมันอยากติดตามต่อตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่า ค้างอ่ะ ไม่รู้ทำไงมันก็รู้แบบรู้แค่ความรู้สึกค้างเฉยๆตอนนี้ แค่ก็ต้องรอให้มันมาซีซั่น2เนาะ ก็ขอให้มันมาเร็วๆแล้วกันเนาะ โอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจผมทำคลิปต่อไป โอเคครับวันนี้ต้องขอตัวลาสวัสดีครับบ๊ายบาย